ให้เพื่อนเอาต่อเลย <laughs> หยุดเครื่องอันนี้ก่อนค่อยเล่นดีกว่า เอ๊ะ โอเค หยุดเครื่องเครื่องเล่นแล้ว โอเค ขอ ขอเลือกเครื่องเล่นหน่อยครับ ให้เพื่อนเร่งเร่งเร่งไปแชงแชงแชง เอานานแค่ไหนก็เอาไว้เงี้ยเงี้ยแชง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  ผมแนะนำนะ เอ๊ะ อันนี้ลึกกว่า ลึกไม่ถึงข่าวเลยอ้าอ้า เอออ้า เอออ้า อ้าอ้า เจ็บใช่ไหมล่ะ เออเออเออ เออมันต้องเอาออกมันนิดนึง เออเออเออ เอ๊ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ ที่มันขัดรู้เลย เอ๊ะปะละ เอ๊ะ โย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  แต่ละเลิกเถอะ เริ่มมาตัวอย่างเงี้ยเถอะ โอ้ยเดอะแฟตเดอะแฟต เออ กลับมาเป็นร่างเดิมกลับมาเป็นร่างเดิมหน่อยเออแหกเป้ากันเหรอ เวลา เวลา อันนี้คือกะ อันนี้คือการบูชาที่ถูกต้อง การบูชาที่ถูกต้องเสียบเข้าไปลึกๆหน่อย ชัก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  นอกจากวันนี้เป็น แรง เอ๊ะเอ้า เออเลิกกินมัน ยังไม่หยุดอีกอะ แทงแมวนี้เลย เอ๊ะเจ็บเจ็บเจ็บ เป็นลาไป เมื่อไหร่จะออกวะเนี่ย ออกไม่ได้ เมื่อไหร่มันจะออกล่านี้ทีวะ เออมามานี่แยกร่างเดี๋ยวแฟดเมื่อจะต้องไปขายถั่วเดี๋ยวแฟดเพื่อนจะต้องไปขายถั่วไปเพื่อนไปต่อเลย ต่อเลย ต้อง หยุดกดอ่ะ <laughs> คือมันมันไปนะ ไปต่อเลย เนี่ยต้องรีบไปขายถั่วไปเริ่มเลยเริ่มเลยไป เงี้ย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  ไม่ต้องรีบไปขายถั่วเงี้ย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 ไปต่อเลยเงี้ยไปขายถั่วต่อเลยขายถั่วไปขายถั่วไปขายถั่วครับ <laughs> ตอนนี้ต้องใช้ไอ้นี่นะฮะถ้าจะยังไม่เริ่มนะฮะถ้าจะยังไม่เริ่มก็ให้เป็นแบบนี้ ลงเลย เอ๊ะบาลาบูคือข่าวเป็นอะไรอ่ะ อ่ะฮะฉันเป็นแบบภาพเลย <laughs> ดีใจดีใจขายตัวเสร็จแล้วขายตัวเสร็จแล้วได้เล่นโทรศัพท์แล้วเออไม่ต้องทำไปทำงานเออได้เล่นโทรศัพท์แกทำงานแบบเดียวได้เล่นโทรศัพท์แก <laughs> ให้พี่ทำงานไปก่อน <laughs> เพื่อนเป็นอะไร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  พี่สิพี่ หนูดีใจมากที่หนูจะได้เล่นโทรศัพท์วันนี้อ่ะเก็บเรียนอ่ะ เงี้ย ถ้าผมไปที่โรงเรียนผมจะ ก็คนดูนะพอละบู แหกเบ้าเลยเป้าแหกเลย เพื่อนเก็บการอาการหน่อยก็ได้นะ ก็ไม่งานหรอก เราจะทำอะไรไม่ดูเออ อ่ะ แอด เอ ปานาบูโรปานา อูปานา เอ ปานาบูปานา อูปานา เอ ปานาบู ปานา เอปานาบูปานา เอ ปานาบูปานา อูปานา เอ ปานาบู ไอ้เจ้าแอปเปิล อืมไอ้เจ้าแอปเปิลก็ต้องเป็นตานี้เนาะ แอปเปิลก็ต้องเป็นตาแบบนี้ แล้วข้างในมันจะเป็นสีนี้นะ มันไม่มีใหญ่กว่านี้นี่ไง ไม่มีใหญ่กว่านี้เหรอ ขออนุญาตไปวาดรูปก่อนนะฮะโอเคกว่าจะเสร็จนะฮะเนี่ยจริงๆมันมีให้ปรับขนาดนะฮะ นี่พอเลือกสีอะไรก็ปรับให้สุดเลยก็ได้หรือปรับให้เล็กก็ได้นะฮะ นี่ เฮียเฮีย โอเคประมาณนี้ก็ได้นะฮะ แค่ไปเป็นที่ ระลึกแล้วนะฮะ แค่ไปเป็นที่ระลึกของเราเลย ไหนขอดูหน่อย อยากดูเออฮะ ฮ่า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  อาจจะจะวาดยังไงรอต่อไป เอ่อโอเคหน่อยผมจะให้ผมจะวาดบางอย่างนึงนะ วาดหมวกให้มันแล้วกันนะฮะ ไปดู วาดหมวกให้มันนะฮะใช้เวลาเยอะพอสมควรนะฮะ หมวกคริสต์มาสนอกจากเทียบแล้ว ได้อยู่เลยนะ อ่าฮะหมวกคริสต์มาส หมวกคริสต์มาสขอมาเทียบหน่อยโอเคได้เวลาลงมือทำ แล้วก็ลงมือทำก็ได้อยู่นะ ไม่แต่ที่รู้ผมว่าสวยกว่านี้นะฮะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยผมว่าผิดธงนะฮะ คริสต์มาสนะฮะ New Year คือ คือถ้าเป็นเกมบัตอะไร Happy New Year มาลองคนจริงกันเลยนะฮะ เทียบกับผมหรือเปล่า คือถ้าเป็นยินบัตร Happy New Year ต่อไปให้ผมวาดอันนี้ใช่ไหมอ่ะเออจะให้ผมวาดอันนี้ใช่ไหม ได้เลย มาแป๊บแป๊บเดี๋ยวผมวาดอันนี้ก่อนนะฮะว้าย เริ่ม เดินเดิน ต้องดูตัวแบบเดินตึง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  ตึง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  ตึงตึง แป๊บนึงนะ แป๊บมัน เออ เอ้า ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะ เออ ประมาณนี้ก็ได้อยู่แฮร์รี่พอตเตอร์เราใส่กับเสื้อกันบ่ม อ๋อ หายไปไหนดิของกันฝนเนี่ยลูฟี่ป้องกันได้ทุกอย่างหรือเปล่า หรือพวกไหนป้องกันได้ทุกอย่างหรือเปล่าอยากรู้ อยากรู้ว่าป้องกันได้ทุกอย่างหรือเปล่าใครเข้าไป อยากคิดว่าผมทำร้ายคนนะฮะเมื่อกี้นะ อันนี้ชุดนะฮะ ชุดแต่ละคนเป็นอาชีพอะไรกันบ้าง โอเคเดี๋ยวผมไปเรียงอาชีพกันเลยไปกัน ไม่สิมันต้องเรียงตาม สีเสื้อนะฮะว่าเป็นอาชีพอะไรบ้างโอเคประมาณนี้ที่ผมหามาได้นะฮะตัวแรกนะเมลอนเออต้องหาไม่หมดเลยนี่เมื่อกี้มันชุดอันเนี้ยมันผิดอันเกาะเกาะมันผิดอันนะฮะ
ถ้าอันไหนไม่มีผมจะแต่งเติมให้มันนะโดยการระบายสี เอ้แต่งเติมให้เรียบร้อยแล้วมันหวยดีนะฮะ นี่เนี่ยเทพนะโอเค ได้อยู่ อ่าฮะ ต่อไปอันนี้มีเหรอมีแต่ไม่ต้องถามว่าเสกมาสองตัวไหมนี่ฮ่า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 แค่นั้นแหละอันแรกเออไป เออวันนี้เอาไว้ค่ะเพิ่ม เออประมาณนี้นะฮะอ่านี่สัตว์เติมอย่างแรกตัวแรกทหาร นักซ่อมแซมแล้วก็ไอ้พวกบัวนะฮะบัวบัวที่ผมรีวิวไปอันนี้ ลุงแต่แก่ข้างบ้าน แล้วก็ โฮโฮโฮซานตาคลอสอาชีพ เออ ฮะฮะเอาขี้เกียจพูดอะไรมาก เออเมืองเหลืองเมืองว่า ปิดคลิปดีกว่า โอเค โอเค ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมตกไม้มา ผู้พายคว้า อ่านเริ่มเลยตลกเนียน ฮะ เดี๋ยวอะไรเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> หน้าแย่ขึ้นเบะเลย มาดูเบื้องหลังก่อนนะ เอ๊ะ